สวัสดีค่ะทุกๆท่านบน YouTube นะคะ สบายกันดีนะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างค่ะสำหรับ episode นี้หวานก็มีข่าว gossip นะคะเป็นคอลัมน์แบบ gossip ทางวงการบันเทิงของบนโซฮูเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังกันนะคะฟังไปขำๆเพลินๆนะคะว่าเขาเขียนถึงดาราของเขาอย่างไรบ้างในประเทศจีนของเขาอะนะคะเป็นเรื่องราวแซวคุณหวังฉู่หรันนะคะเพราะว่าในช่วงนี้ก็มีละครที่เธอแสดงนั้นออกมา on air ค่ะแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะคะในละครแต่ละเรื่องที่ on air อยู่ไม่ว่าจะเป็นลำนำกระดูกหยกแล้วก็เรื่องกู้ภัยรักนักดับเพลิงนะคะเป็นคนที่มีข่าวว่าดูใจคบหานะคะกับคุณหวังฉู่หรันมาก่อนทั้งนั้นเลยนะคะในเรื่องลำนำกระดูกหยกนะคะรับบทเป็นผู้หญิงเบอร์2นะคะก็คือเป็นนางรองนั่นเองไปเฉื่ออิงนะคะส่วนทางด้านของเรื่องกู้ภัยรักนักดับเพลิงนั้นเป็นนางเอกเต็มตัวค่ะชื่อว่าฉุยซินนั่นเองคู่กับคุณหยางหยางส่วนในเรื่องที่เป็น นางรองนะคะหรือว่าลำนำกระดูกหยกนั้นก็คู่กับคุณหวังจื่อฉีค่ะเพื่อนๆแล้วณจุดนี้ล่ะค่ะมันก็เลยทำให้นักข่าวบันเทิงของจีนนะคะก็หยิบมาเขียนข่าวแซวกันค่ะว่าคุณหวังฉู่หรันเนี่ยโอ้โหแสดงกับใครนะคะก็มักจะต้องเป็นแฟนกับคนนั้นนะคะมันก็ฟังดูแปลกๆเนาะเรามาพูดถึงนะคะว่าเนื้อข่าวมันมีอะไรบ้างนะคะนักข่าวนะคะได้หยิบยกเอาเรื่องลำนำกระดูกหยกมาพูดก่อนนะคะซึ่งเป็นการคู่กันนะคะของคู่รองก็คือคุณหวังจื่อฉีกับคุณหวังชูหลันนั่นเองค่ะสองหวังนะคะซึ่งในเรื่องก็เริ่มต้นด้วยความที่มีการกลั่นแกล้งกันนะคะเปิดฉากมาก็คือ ชิงกังนะคะซึ่งรับบทโดยคุณหวังจื่อฉีนั้นนะคะก็เป็นนักรบที่มีความซื่อสัตย์อยู่ในละครเรื่องลำนำกระดูกหยกนี่แหละค่ะแล้วในเรื่องนะคะก็คือมีฉากที่อาบน้ำกันนะคะที่ริมทะเลสาบแล้วทางด้านของคุณหวังชูหลันนั้นก็ไปเจอนะคะในบทในเรื่องนะ ไปเฉียอิงนะคะก็ไปเจอแล้วก็มากระตุ้นแบบว่าแบบมีความเขินอายแล้วก็ไม่ถูกกันในช่วงแรกๆแล้วจากนั้นก็คือมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะคือในเรื่องนั้นก็เป็นบทบาทที่ต้องแกล้งชิงกังอย่างบ้าคลั่งนั่นเองนะคะส่วนทางด้านชิงกังนั้นก็โอเคค่ะก็แกล้งไปแกล้งมาก็เกิดตกหลุมรักกันขึ้นมานั่นเองนะคะซึ่งในเรื่องลำนำกระดูกหยกนั้นนะคะในละครก็บทที่คุณหวังฉูหลันแสดงกับคุณหวังจื่อฉีแสดงนั้นก็มีความเป็น CP กันอยู่เป็นคู่รักกันอยู่นะคะทีนี้นอกจอนะคะก็ นอกจอเขาก็ยืนยันกันว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งจริงๆนะคะตกหลุมรักกันนอกจอเพราะว่าก็ไปถูกปาปารัสซี่นะคะในช่วงเมื่อสักพักใหญ่ๆนานมาแล้วนะคะว่าทั้งคู่นั้นจับมือกันค่ะแล้วก็เดินกันอยู่แบบบนถนนแล้วก็ยังมีฉากที่เรียกว่าฉากเลยแล้วก็ยังมีภาพที่พวกเขานั้นยืนแบบทานบาร์บีคิวกันอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะภาพเหล่านั้นก็ถูกเปิดเผยออกมาค่ะแต่ว่าในไม่ช้านะคะทางฝ่ายของเอเจนซี่คือทางตัวแทนของคุณหวังฉู่หรันนั้นก็มีการแบบโพสต์บทความออกมานะคะเป็นทำนองที่โอ้ค่อนข้างแรงค่ะเป็นทำนองที่บทความโดยรวมก็บอกว่าคุณหวังจื่อฉีนั้นก็ไม่คู่ควรกับคุณหวังฉู่หรันนะคะซึ่งณประโยคจุดนี้นะคะก็ทำให้เกิดข่าวตามมาว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นสิ้นสุดลงอย่างกระทันหันค่ะอันนี้ก็เป็นข่าว gossip ที่เขาเขียนมานะคะบน Sohu Entertainment นะคะแต่สำหรับอย่างไรก็ตามนะคะ Royal Gift ค่ะเรื่องนั้นนะคะบนโต๊ะป่านเนี่ยคะแนน 8.0 นะคะเรียกได้ว่าสำหรับ นี่คือเรื่องราวต่อมาของคุณหวังจื่อฉีนะคะหลังจากที่แบบจบจากเรื่องของคุณหวังฉู่หรันมาแล้วเนี่ยก็คือมีละครเรื่องใหม่แล้วก็สามารถที่จะทะยานขึ้นมาเป็นพระเอกนะคะที่ได้รับความสนใจแล้วก็มีแฟนคลับเป็นอย่างมากนะคะก็มีแฟนๆที่รักคุณหวังจื่อฉีเยอะเช่นเดียวกันค่ะแต่ก็ถือได้ว่านะคะคือณช่วงนั้นก็คือได้กำลังใจจากเนี่ยแหละจากการที่ทางตัวแทนของคุณ หวังฉู่หรันไปโพสต์แบบนั้นนะคะก็ทำให้คนนั้นมาให้กำลังใจคุณหวังจื่อฉีแล้วก็มา follow คุณหวังจื่อฉีมากยิ่งขึ้นค่ะจนกระทั่งนะคะได้มาแสดงนะคะกับนางเอกคู่ขวัญของเขานะตอนนี้ก็คือคุณหวังอี้เหวินนั่นเองก็ยังแซ่หวังอยู่นะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ฮิตติดลมบนไปแล้วนะคะแล้วก็มีบรรดาผู้ชมนะคะหลายๆท่านหลายๆกลุ่มเลยก็ลุ้นกันว่าคุณหวังจื่อฉีกับคุณหวังอี้เหวินเนี่ยหมาเหมาะสมกันน่ารักดีนะคะเนื่องจากว่ามันก็สืบเนื่องมาจาก CP ที่เราได้ดูพวกเขาเล่นละครด้วยกันอย่างน้อยก็2เรื่องแล้วเป็นจีนปัจจุบันนะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าก็ยังไม่มีอะไรในกอไผ่นะคะไม่ได้มีการประกาศอะไรค่ะแต่ว่าความสัมพันธ์นะคะของคุณหวังจื่อฉีกับคุณหวังฉู่หรันนะคู่นั้นคือจบไปแล้วแน่นอนนะคะแล้วก็เหตุที่จบได้อย่างกระทันหันก็คืออย่างที่หวานเล่าไปตามเนื้อข่าวของข่าวกอสซิปนี่แหละค่ะเอาล่ะทีนี้มาถึงเรื่องนี้บ้างนะคะกู้ภัยรักนักดับเพลิงค่ะคุณหวังฉู่หรันสาวสวยของพวกเรานะคะรับบทเป็นนางเอกเต็มตัวเป็นแพทย์ฉุกเฉินฉุยซินค่ะซึ่งสำหรับเรื่องนี้นะคะแสดงคู่กับคุณหยางหยางนะคะในบทของซ่งเหยียนนั่นเองตอนนี้กำลัง on air อยู่นะคะแล้วก็ใกล้ที่จะจบเต็มทีแล้วเช่นเดียวกันส่วนสำหรับรำนำกระดูกหยกนั้นนะคะ VIP จบไปแล้วเนาะตอนนี้ก็เหลือแค่แบบว่าปล่อยออกมาให้แบบท่านที่ไม่ใช่ สมาชิกที่เป็น VIP ได้ดูกันนะคะซึ่งในเรื่องนี้นะคะกู้ภัยรักนักดับเพลิงนั้นคุณหวังฉู่หรันก็แบบโอ้สวยมากๆเธอสวยอยู่แล้วเนาะเล่นมากี่เรื่องกี่เรื่องก็สวยนะคะ <laughs> แล้วก็ในเรื่องนี้ก็มาใส่เครื่องแบบแพทย์อีกครั้งหนึ่งจากเรื่องที่แล้วที่เพิ่งจบมาในปี 2023 เช่นเดียวกันที่แสดงกับคุณเผิงกวนอิงนะคะแล้วทีนี้เนี่ยในตอนที่ถ่ายทำเรื่องนี้กันอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะก็มีข่าวว่า เขานะคะเขาก็คือคุณหยางหยางแล้วก็เธอก็คือคุณหวังฉู่หรันนั้นก็ได้แบบซุ่มคบกัน ก็มีคนเหมือนกับว่าพยายามจะจับโยงด้วยชาวเน็ตนะคะมีการเหมือนกับว่าพวกเขานั้นไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันนะโดยเฉพาะการไปเล่นสกีแล้วก็อาจจะมีการไป ที่มาลดีฟด้วยอะไรอย่างนี้นะคะคือมันก็จะมีข่าวมาเรื่อยๆเปิดเผยออกมาแต่ว่าอย่างไรก็ตามทั้งคู่นี้ก็ไม่ได้ตอบสนองในเชิงบวกต่อข่าวนี้นะคะแต่มันก็ไม่สามารถจะไปห้ามความคิดของชาวเน็ตได้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าชาวเน็ตนะคะส่วนใหญ่แล้วที่หวานอ่านนะที่หวานอ่านหวานคิดว่าเป็นส่วนใหญ่ในโพสต์ที่เขาโพสต์กันคืออย่างนี้เพื่อนๆมันก็มีประชาชนนะคะบางท่านชาวเน็ตบางท่านที่เขาชอบอ่านอย่างเดียวแล้วเขาไม่โพสต์อะไรแล้วมันก็มีชาวเน็ตนะคะเยอะแยะมากมายที่อยู่หลังคีย์บอร์ดแล้วก็โพสต์อะไรมากมายนะคะทีนี้สิ่งที่หวานไปอ่านมาหวานก็จะเห็นจากคนที่เขาชอบโพสต์นี่แหละค่ะเขาโพสต์ออกมาเป็นทำนองเดียวกันว่าคือเนี่ยแหละเรื่องราวแบบนี้มันต้องเกิดขึ้นจริงๆก็คือคุณหวังฉู่หรันกับคุณหยางหยางนั้นไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันจริงๆนะคะแล้วก็มีช่วงระยะเวลาที่เหมือนจะปลูกต้นรักคบกันประมาณคุณซ่งอี้กับคุณไปจิงถิงเลยนะคะก็มีการลงข่าวถึงขั้นนี้เลยละค่ะแล้วทีนี้นะคะ เรื่องราวเนี่ยก็คือความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยพอละคร on air นะคะทุกคนก็เชื่อว่าความสัมพันธ์นั้นมันจบไปแล้วค่ะดังนั้นนะคะความสัมพันธ์ของคุณหยางหยางกับคุณหวังฉู่หรันก็เช่นเดียวกันนะคะก็ทางด้านของสื่อบันเทิงเนี่ยก็มีการสรุปเช่นเดียวกันว่าพอละคร on air เนี่ยคือความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นก็ได้จบไปแล้วแต่ในช่วงที่มีการถ่ายทำกันอยู่นะคะคือมันก็เป็นเรื่องจริงที่เขามีการพูดกันมาแบบนี้ในแบบข่าว gossip นะคะเพราะฉะนั้นชาวเน็ตนะคะรวมทั้งหวานด้วยที่ชอบกินแตงโมมาโดยตลอดนะคะ <laughs> เราก็เห็นนะคะข่าวทั่วไปแบบนี้แหละก็แน่นอนว่านะคะรูปต่างๆที่มันถูกโพสต์ขึ้นมาบนอินเทอร์เน็ตอันนั้นน่ะมันก็ต้องผ่านตาของหวานอยู่แล้วเพราะว่าเราชอบที่จะ ติดตามข่าวบันเทิงของจีนนะคะแล้วหวานก็เชื่อว่ามีแบบเพื่อนๆในเมืองไทยอีกหลายท่านที่ได้เห็นรูปภาพเหล่านั้นเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามถามว่ามันมีอะไรผิดไหมอะไรที่มันต้องเป็นความลับในกอไผ่ไหมจุดนั้นไม่ได้ไปคิดถึงเลยนะคะเพราะว่าพวกเราก็เห็นอยู่แล้วว่าดารานะคะเขามีความสวยความงามความหล่ออยู่แล้วนะคะเรื่องราวแบบนี้มันเป็นเรื่องราวธรรมดามากๆเลยค่ะการทำงานใกล้ชิดกันแล้วก็เกิดแบบว่าเป็นความชอบพอกันขึ้นมานะคะแล้วก็อาจจะแบบคบกันอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ว่าพอ เวลามันเปลี่ยนไปสถานที่เปลี่ยนไปแล้วก็ด้วยงานการต้องแยกจากกันนะคะมันก็เป็นไปได้ที่แบบคนเราก็จะมีหนทางชีวิตของใครของมันไปนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่แบบว่าข่าว gossip เขาก็แซวในช่วงนี้นะคะว่าคุณหวังฉู่หรันนั้นมีละครออกมา on air นะคะพร้อมๆกัน2เรื่องเลยแล้วก็ในแต่ละเรื่องนั้นมีคนที่เป็นข่าวนะคะว่าปลูกต้นรักกับเธอทั้ง2เรื่องเลยค่ะหวานก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ